หลายคนนะครับอยากจะพูดดีพูดเก่งแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงถ้าเกิดว่าเราฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วทำตามนะก็จะเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาทักษะในเรื่องของการพูดได้ดีนะฮะผมเชื่อนะว่าคนเราหรือว่าทุกคนนะเกิดมามีศักยภาพมีความสามารถมากพอนะครับที่ฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของการพูดการสื่อสารได้ดีนะแต่นะฮะต้องเรียนรู้ให้ถูกวิธีถ้าเรานะครับอยากจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่พัฒนาทักษะนี้ได้ดีนะครับสิ่งแรกนะที่ต้องทำเราต้องโฟกัสนะครับหาไอดอลนะครับหาคนที่เราชอบว่าเราอยากจะเป็นเหมือนใครอยากจะเป็นนักพูดนักสื่อสารเหมือนคนไหนคือคนที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นคนดังๆที่มีชื่อเสียงในบ้านเรานะคือให้โฟกัสไปที่คนนั้นเลยนะครับเพราะการที่เรามีไอดอลนะที่เป็นต้นแบบของความสำเร็จก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันในการทำสิ่งนั้นต่อไปนะถ้าเราไม่มีไอดอลยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับก็อาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่คลำหาเป้าหมายไม่เจอเพราะไม่มีภาพความสำเร็จที่อยู่ในหัวนะก็อาจจะทำให้เราขาดแรงจูงใจนะเมื่อขาดแรงจูงใจก็จะทำให้เราไม่อยากจะพัฒนาไม่อยากจะฝึกฝนในเรื่องของการพูดการสื่อสารผมเองก็มีไอดอลที่อยู่ในดวงใจของผมและได้เรียนรู้วิธีพูดของเขานะและได้เห็นการพัฒนาทักษะของตัวเองเมื่อเปรียบเทียบกับแต่ก่อนนะฮะผมไม่กล้าที่จะมาพูดแบบนี้ด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าเนี่ยให้เราไปลอกเลียนแบบเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะแต่ให้เราได้เรียนรู้ที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วจะทำให้เราพัฒนาทักษะได้ดีขึ้นนะเพราะเรามีไอดอลที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาทักษะในเรื่องของการพูดได้ดีนะก็หาไอดอลที่อยู่ในดวงใจสักคนหนึ่งนะฮะมาเป็นต้นแบบของเรานะครับเมื่อเราอยากจะเป็นเหมือนเขานะครับเราก็จะพัฒนาการพูดได้ดีขึ้นนะหรือว่าถ้าเรานะครับอยากจะพัฒนาทักษะในเรื่องของการพูดที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นผมมีคอร์สหนึ่งนะครับชื่อว่าคอร์สพูดให้มีพลังพูดดีชีวิตรุ่งนะครับผมทำให้เรากล้าที่จะใช้ทักษะในการพูดการสื่อสารต่อหน้าสาธารณชนนะมั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะสอบถามนะครับใน inbox ของเพจหรือว่ารายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราสนใจคลิปดีๆที่มีประโยชน์ที่จะทำให้เราพัฒนาทักษะในเรื่องของการพูดได้ดีขึ้นนะครับอย่าลืมติดตามเพจอาจารย์บอลนะฮะสอนเล่าเรื่องให้สนุกแล้วเราจะไม่พลาดสิ่งดีๆแล้วเจอกันใหม่นะฮะในคลิปต่อไปสวัสดีครับ